ป้าลอยกระทงที่บ้านกับเพื่อนๆอ๋อ
I Thailand.
ลอยกระทง
Är det vid nyår? Det, nej, deras nyår eller?
ไอ้ พบแล
Jo, men det, det är något.
อีเตนี้โอนนี้โอนเดสงกรานต์
Det är som kran det, ja.
อ๋อนี้โอนสงกรานต์
Vad är det där då?
อีเตแฮ
Vad är det när de gör det där då?
ดมเยยลอยกระทงที่บ้านเพื่อนๆตายาย <laughs> ตรงนี้ใส่ขนมปัง ใส่ขนมปังมันจะจมแล้วค่ะ อันนี้ใส่ไอ้ไอ้หัวกระหล่ำนะไม่จมนะเพื่อนๆ <laughs> ป้าได้เล่นกับเขาด้วย <laughs> อ๋ออ๋อ
De skickar ut i vatten då.
อ๋ออ๋อดมคือกระอูดวัดเด่นเด
Ja, ja.
รูลิดฟล โกทิน
Mm, ja. Det, och det är mycket.
ทินอีควนอีเจ้าพญาออกโซ
Ja, visst.
เจ้าพระยา ดมโก
Det, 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 det är som en ja, stor högtid.
ทิน อ๋อdu kan titta T V
Mm.
det kan ha
Ja. Ja, det,
ป้าบอกให้แกดูที่ไอ้ทีวีมันจะมีนะ <laughs> เพื่อนๆมีความสุขนะมีความสุขได้ป้า <laughs> ที่หัวหัวหอมป้าทำไม่เป็นอ๋อมันไม่จมนะขนมปังเพื่อนๆป้านึกว่ามันจะจมขนมปังลอยกระทงลอยกระทงปีนี้ขอเชิญน้องพี่มารำวงกันวันเพ็ญลอยกระทงที่บ้านกับเพื่อนๆ
Betala fakturan nu på det
<laughs> ทำให้พ่อใหญ่เบลร่าดูว่าประเพณีเป็นอย่างไรมีความสุขตายาย
Ja,
เพื่อนๆ
hela huset, det ryms mer i. Visst, det,
<laughs> ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ
det, det, det är det som är ju, jag, jag har ju
ขอให้ร่ำรวยเงินทอง
lånat en eh, vindsvåning av Eva för han har inget.
คิดสิ่งใดขอให้ปรารถนาค่ะ
Så jag alla grejer dit, för det kommer inte att behålla någonting som måste ha.
อ๋อ
Det finns ingen möjlighet. Men, men det
ลงทุนซื้อหอมแดงกับ <laughs> ไอหัวหอมใหญ่มาเพื่อนๆทำไม่เป็น เดี๋ยวไปลอยที่อ่างที่บ้านนะ